เอาเด้อบั้งแรกแหกหมานเด้อ นี่เปิดหัวฮะ เปิดหัวบั้งแรกฮะ เอามาพี่อย่างนี้ขึ้นอยู่ไกลหลังคาเพื่อมันเซล <laughs> จิบึ้มบั่ม <laughs> ลอง บ่ล่ะ <laughs> บั้งแรกครับ ไอ้ไม่ขีดบ่ติด <laughs> โอ้
โอ้ลมแห้งครับ
ไม่ขีดหาย เอาดิพ่อหนุ่ม ได้ยังได้ยัง เสียวว่ะ เฮ้ย ตรงดิ่งนะ เฮ้ย เฮ้ยนานว่ะนานว่ะ เฮ้ยเรื่อยๆว่ะเรื่อยๆว่ะ ทิ้งหางแล้วครับ เนี่ยสวัสดีครับ เมื่อกี้ขึ้นไปแล้วครับ เมื่อกี้เป็นบังเปิดคลิป ต่อไป นี่ครับ บังของ Supersam <laughs> มาดูกันครับ ว่าใครจะขึ้นดีกว่ากัน <laughs> บังขนาดทอกันเบิดครับมีบังเดียวใหญ่กว่าหมู่
อันที่สามอยู่ไหน อันตั้มไหม
ใช่
ตั้มใส่เอา
เรื่อยๆ ไปเดี๋ยวตำต่อตั้งกล้องก่อน
หางหัก เอาฟอยล์พันได้ แต่เขาที่ทำตอนนั้นก็เอาฟอยล์รัดที่ไอ้ ประเทศไทเกอร์ทำหัก กูเลยเอาฟอยล์พันเอา
หมุน ไม่ มันต้องสองตู้
อะไร แตกใช่ไหม เอานั้นฟอยล์รัดเอา ฟอยล์รัดมันอยู่แล้ว
อีกงาน จักบังนะใส่สามอัน สามบังเลย
ได้เบิดทุกบัง
สามร้อยผมไม่เรื่อง
เอามาเลย เก็บไว้แล้วมั้ง
จอดทีเดียวเลยนะพี่นะ เออนิ้วเด้อ
อันตรายก็ไฟฟ้าดอก ปลอดภัยอยู่
ไป
ต้องผ่าประมาณนี้ ที่สามมันยาวเกินไปไหม
สั้นอยู่เลย
หางอ่ะ
เนี่ย
แล้วก็สั่นเลย
ดูจากตัวบั้งไฟแล้ว
นี่เดี๋ยว
โอ้ของไปใหญ่ไหนให้หน่อย
ที่สาม ที่สามนี่นะ ที่สามประมาณนี้นะ
ลองหาดู
น่าจะสูตรเหรอ
ลองถ่วงน้ำหนักดู
ไม่ถ่วง
ไม่กลัวละ
มาแต่ขึ้นได้
เสียง ลำโพงแต่ว่า ลำโพงใหญ่
ก้อนกันก็ไปวุดอีกเลย ของตั้งขนาดน้ำมา
บ้างไม่ใช่บ้าง
ที่ถามสามรอบเลย
ไม่ฟัง
มันโผล่มานิดเดียวนี่นู่นไม่รู้มันปิวออกถ้าไม่งั้นเยอะๆอยู่บ้านป่า เนี่ย ไม่ใช้แล้วตีหางกันนั่นน่ะ
อย่างแรกก็คือต้องคีทีฟแหละแต่อีกอย่างนึงคือ logical มีทั้งคู่ระหว่างความเป็นเหตุและผลแล้วก็ความ สำหรับใครที่อยากเป็น UX UI designer หรือกำลังค้นหาตัวเองมาเข้าร่วม Brand Brain Camp เพื่อค้นหาทางที่ใช่ไปด้วยกัน
ไปโต้เหมือนกัน
จะดำพันไหนอยู่บ้างเนี่ย พ่อเขาอย่างไร
อะไรนะ
ดำพัน อยู่แต่ก็พ่อ ไม่ใช่ดำ
นี่อยู่ตรงขา นี่เป็นอะไรกัน ไม่ได้
มือกัด โอ้ตายตาย
เออ ขาดเลยวะ
ใส่มือเขา เอาเส้นรวดเดี๋ยวนะ
เราร้อนได้ไหมนะ มันตันเปล่า
เหมือน
ฟังอยู่สนามบั้งไฟจำลองแดง
เอาหลอดภาษา เอาที่ไหนเอาหลอดปะ เอาหลอดอ่ะ
เมื่อเช้าก็ไม่ใช้
เรียกว่าใส่เต็บดำนี่พอดีป่ะบางหน่อยดีป่ะ ดูนี่เต็บดำ ล่างใส่
นี่ เป็นไงเป็นไงแต่ละคน โอ้บางแต่ละคนนี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวใส่หางกับเจาะ ใส่ครับ เป็นไง เอองาม ที่บางนี่ละงาม
เอาพี่สามพี่อะไรแบบนี้
ไหนน้ำเน่
เด็ก เขียนไปแล้ว มาเดี๋ยวตัดให้
ตอนตีก่อน
โอ้เห็ดเงาตัว เกิดพี่ใส่น้อยเดียวนึงเข้าไปน้อยเดียว อ่ะตัดต่อ ไฟเลื่อยหน่อย บ่ได้ส่วนปลาเบียร์มาเฮ็ดคลิปเลย
อ้าวน้อยขาแม่เป็นชาย
โอเค
ใจเย็นเดี๋ยวแต่งให้
วางงานบ้างไฟก่อนเด้อจุดดีเด้อ ให้ยังไงว่าจะจุดเลย
พร้อมกัน
ไปจุดแดดออก เอาบั้งไฟนอนเต็มอิ่มก่อนค่อยจุด
ขอลองเลยวะ หมอลองเบิ่งหางมันด้วยไม่ใช่ว่าหางไอเห็นหมอไอหางเขาเดี๋ยว หางเนาะ
ก็ผมไปเอาอยู่
ได้ ได้ โอ้เห็ดใส่งามเลยทางนี้ท่านนี้มีหางอยู่ เจ็บดำเรือลายเบิ่ง โอเค ยังไงเซียน โอ้ เสียงมัน โอ้เหลือบนเกียบ20บัง บังหนึ่งใส่ว่าหลายเองดิ
เย็นตาหาง
เอาอย่างจอย
สว่าน
เออว่ะ
อะไร
ไม่ได้จอยใส่หาง
เรียบร้อยเถียดว่าจ้อ
มันจอได้อยู่
จอยแน่พี่สาม
พี่สามไม่ถอดหางมันจอได้นี่
มันไปไหน
ไม่ได้ประเด็นคือใส่หางแต่งเรียบร้อยนะที่จุดนะ ตัวนี้ก็จะไม่จุดขึ้นอยู่วะ
ขึ้นอยู่บางหน่อย
เดี๋ยวจะบุญเดี๋ยวจะกำ
3 2 1ไปเลย
ใส่เบิ่งเนาะ มาเบิ่ง แกล้งๆด้วยดิ ไป
ครับ
ไอเราก็รีบซะด้วยสิ
ที่นี่อย่างเดียว
อันนี้ทีมงานซอกินเกียงครับผม
นี่ของเรา นี่ครับ ของเราเลี่ยมมากๆเลยครับ มีแผงคอหมดไหมเออของเรามีแผงคอด้วยนะ เห็นไหมเขามีหงอนด้วยนะ จุดเลย อ๋อโอเคโอเค เพิ่นว่านเขาไปนี่มีแต่หญ้าต้น โอ้ยท่านไหนวาน วานไปวะ <laughs> ไม่ได้หยาเลย มาอีกแล้ว วันนี้สี่เจ้าครับมาเจอกัน <laughs> โอ้ก็เหลียบมาบาบเลยวะ เอ๊ะใส่ดีไหมมือ เขาวะเนาะ <laughs> เริ่มกังวลแล้วสิ เอามา ช่วงนี้วันนี้เอาให้คนอยู่ห่มพอดี ไป ควันบังไฟ บ่ฟ้าวบ่ฟ้าว ตัวเองรีบ อ่ะจุดพี่จะจับ <laughs> แบตจะหมดก่อนไหมนี่
ฝากถือนะเอาของบ้างไงนะคุณมา
แบตกล้องสิเบิดก่อนบ่อย่าเบิดเด้อดับมาซวยเด้อ อ่ะบังแรกครับ โอ้ย ไปขีดว่าเป็นใจครับตอนนี้ เออ จีว่าได้มันบ่คือชนวนไอ้นี่ <laughs> ชนวนสิดับ เออจุดรถ เออ <laughs> บังแรก เฮ้ยยาว ยาวเลยว่ะ บ่ มือท่านเบิดอยู่เลย <laughs> โอ้ มือว่าเบิดจนว่าหอดพื้นเนาะ มา โอ้ยบักหยาเต็มขาเลย บังต่อไปครับ ทีมงานเสือสามสีสี่สีมัน วางงาน ถ้าไทยใกล้ๆก็ได้
เอาบ่เนาะ มันจะไหม้ เออ มันกำลังขึ้น เอาละ กำลังไป มันหนักหัวกัน กด หล่นนานแล้ว เนี่ย เป็นไงครับ นี่ ทีมงานหลังสวนครับ เฮ้ยสู่กาฟันบ่ได้บ่ได้บ่ได้ เฮ้ยเป็นไดนี่อรุณฟาร์มแท้ๆครับดูจากเสื้อเลย <laughs> ลมแห้งดูอะ ไอ้เหี้ย บ่มี โอ้บังไฟบ่มีแห้งมา ถ้าหางกับโคตรเนาะ ไปแล้ว นี่บ้างใหญ่ฮะ มึงหางอ่อนได้เลย ไอ้ไก่ดีกว่าบัง
อย่าหันหัวมาทางนี้
ไอ้ถอมันเอียงไปฟังผลมันเลยไปแต่ฟัง หัวมันหนักหางก็มี
เดี๋ยว
<laughs>
หาเส้นเอาบัง
โอ้
หันหน่อยนึง
มันบ่ได้อัดแน่นเด้อัดข้าวเดียว เอาไป เดี๋ยวพร้อม ถอยเลย เงียบ มาแล้ว อ๋อเถอะ
ได้ ล้ำมาล้ำมาเลย
ไปต่อ โอ้หนักหัวหางพี่
เก่าอยู่ซี่พี่
นิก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  ทำไมขวดอย่างนั้นนิก
เออ โอเค <laughs> รอดปลอดภัยครับ
ได้กี่สาม
โอ้ ไป
หางมันนอกเลยเนาะไม่งั้นมันไม่สะบัดเนาะ
<laughs> เออ เรียบร้อยฮะ ดีเจ้าภาพ ต้องหาหางถิ่มไว้หาอุปกรณ์ถิ่มไว้ดีๆ โอ้บักหยา เต็มกางเกงแล้วบ่บักหยา <laughs> ใครอยู่มันบ่มีหางถิ่ม <laughs> ฮะ วังม่วงจุดทุกที่ นี่ ชุดแรกไปแล้วครับ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าฮะ <laughs> เจอกัน part หน้าฮะ เหลืออีกเยอะ